ที่ขอนแก่นครับท่านผู้ชมครับแปลงนาข้าวของนายสุบรรณบานชนเกษตรกรชาวนาบ้านป่าแดงหมู่ 8 ตำบลโคกสำราญอำเภอบ้านแฮดขอนแก่นครับเนื้อที่มีอยู่ประมาณ 5 ไร่กำลังพลจิตอาสาพระราชทานรอทำความดีด้วยหัวใจจากศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 23 นำอุปกรณ์พร้อมด้วยเรือท้องแบนลงพื้นที่ช่วยกันเก็บเกี่ยวผลผลิตภายหลังปริมาณน้ำในแม่น้ำชีและลำน้ำสาขาช่วงที่ไหลผ่านในพื้นที่เนี่ย สูงนะฮะแล้วก็เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมนาข้าวเบื้องต้นกำลังพลจิตอาสาช่วยกันเก็บเกี่ยวผลผลิตก่อนนำใส่เรือท้องแบนนำขึ้นไปกองรวบรวมกันไว้ก่อนที่จะเตรียมนำไปตากไล่ความชื้นก่อน นายสุบรรณเจ้าของแปลงนาข้าวดังกล่าวเนี่ยบอกว่าตอนแรกเตรียมว่าจ้างแรงงานแล้วนะครับแล้วก็ขอแรงจากญาติพี่น้องเนี่ยมาช่วยกันเก็บเกี่ยวแต่ฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องประกอบกับน้ำในแม่น้ำชีเอ่อล้นเข้าท่วมแปลงนาข้าวของตนเองและแปลงนาข้าวของเกษตรกรรายอื่นๆก็เลยประสานขอความช่วยเหลือไปยังศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 23 นะครับทางทหารเขาก็จัดกำลังพลมาช่วยกันเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ถูกน้ำท่วมขังโอสภาพไม่ต่างกันเลยนะฮะเมื่อกี้ที่วารินชำราบอุบลราชธานีอันนั้นเนี่ย
ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่มีทหารเข้าไปช่วยก็ช่วยกันเองก่อนแต่ว่าณจุดนี้ตรงขอนแก่นเนี่ยคือประสานไปยังหน่วยทหาร
อืม
หน่วยทหารก็ส่งทหารส่งกำลังพลเข้ามาช่วยเก็บเกี่ยวนะครับโอ้ต้องใส่ชูชีพไปเกี่ยวข้าวเลยอะฮะ
เออช่วงนี้เป็นภาพนี้นะคะการเกี่ยว